สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อคืนนี่ฝนตกบักยางแห้งพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ถ่าที่รอคอยมาโดนเป็นเดือน เห็นบ่พี่น้องนั่นพ่อหงพ่อขังอยู่ พอได้ขังเขาขังน้ำอยู่ดอกครับผม ตอนนี้เจ็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง <laughs> ตกทั่วถึงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ มีน้ำมีทาขังอยู่ บ่แห้งบ่แล้งดอกละบาดนี้ มาไส มันบ่เห็นทันมันดอกมันลงน้ำดอก <laughs> งานนี้ตาย หลายพี่น้อง จะได้สามจะได้เอามาดำ หาเล่ม หมองใดที่หนาๆจักหน่อย ออกมาสามพี่น้อง โอ้ยสัวสิฝนสิมาเขาก็ตาย ฮะก็ยังไข่ก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ยังไข่ก็บ่ตกอยู่ดอกครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆเบิ่ง ว่า มีหงบ่ทางเทิง บ้านพี่บ้านน้องตกบ่น้อ คิดว่าที่ทั่วถึงอยู่ดอกพี่น้องเมื่อคืน คิดว่าที่ทั่วถึงอยู่ดอก หญ้าหลาย แรงคักพี่น้องมันหันแรงเป็นเดือน นี่เขากันน้ำก็คือสิดีใจแล้วละปูปลาหน้าน้ำก็ได้ งานนี้ ว่ามันท่วมพุ่นละพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็บ่พอสามมื้อหรอกพี่น้องบกเบิดคือเก่า เพราะว่ามันเป็นหน้าสูงครับผม เป็นหน้าขันบันได เป็นหน้าโคก น้ำบ่ค่อยขังบ่ค่อยหง มื้อนี้เห็นหลายๆมื้ออื่นอาจสิหมดพี่น้องนี่ อาจสิบกหมด ครับผมอยู่ดีสำบายสุขสุขคนพี่น้อง อยู่ดีสำบายทุกคนครับผม เท่านี้ก็ เอาบรรยากาศฝนตกหลังฝนตกมาให้เบิ่ง มาแจ้งข่าวมาบอกพี่บอกน้องว่าฝนตกแล้ว <laughs> หลังจากที่จมไปหลายคลิป ว่าบ่มีฟ้ามีฝน สบายสบายแล้วพี่น้องบ้านนี่ พักงางางยากะที่ไข่ ปวดได้ยินเสียงกบปะ กบห้องแท้แซวเลย จะน้อยก็จะได้หาเอาปุ๋ยมาอ้อยตัวพี่น้องบ้านนี่ ปุ๋ยอ้อยก็ขึ้นต้นตัวงามต้นตัวจะน้อย นี่แหละครับผมมีอยู่สามสี่แหกนี่แหละหน้าลุงพรก็ได้ ลงไปพูดลองหวยพอละ ไปเบิ่งกบจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกบว่ามันไข่ไป เสียงห้องแซวๆ ปลาได้น้ำไหมพี่น้องเห็นปะ บินน้ำตามตามได้ เป็นปลาดุกพี่น้อง สงสัยสิย่านคน น้ำสาก็ขึ้นหลายพี่น้อง นะข้าแต่คิดยากอยู่สิได้สูบน้ำใส่เขา ได้กระสอบมาเรียบร้อยแล้ว ยังบ่ทันไข่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งสิถือฝน ยังบ่ทันไข่ดอก คิดว่ามื้อแลง ซ้ำมาอีกมื้ออื่นเช้านี่ไข่แท้ อืมบ่อนี่ไข่พี่น้องบ่อนี่ไข่ สิได้ตัวน้อยบ่บ่คือ หอดยามหอดยามเพิ่นผสมพันธุ์แล้ว สิได้ทำความสะอาดอยู่ดอกพี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นสิได้ไข่แล้วล่ะ คิดว่าฝนตกแล้ว แม่นบ่ตกอีกก็สิไข่คือเก่าคิดว่ามื้ออื่นเช้านี่ไข่แท้ บ่นี่ก็หก ผักตบชวา ผักตบชวาออกจักหน่อย ครับผมคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝนตกมื้อคืนนี่ได้พาพี่พาน้องออกมาส่องเบิ่งน้ำเบิ่งหนอง ก็พอได้ซุ่มได้เย็นอยู่พี่น้อง มีน้ำมีทาขังเข้าขังน้ำอยู่ ดีใจไปอีกหลาย พุ่นละเป็นเดือนพุ่นละเพื่อ มันบ่ตกก็ว่างเดือนหนึ่งนี่ก็สิพอดีกับสิตกอีก <laughs> อ่ะสุดท้ายปลายมือบ่มีหยังหลายพี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บ สุขุสุคนนั่นละปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ พอกันไหมคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ